ป้องกันไม่ให้เขาเสียชีวิตถ้าเกิดกรณีติดเชื้อขึ้นมานะฮะ พี่จะถามอะไรบ้างไหมครับพี่ ไม่ถามนะถามหวยไหมพอจะบอกหวย นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ไม่ไม่คือพวกนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าสำรวจไว้ก่อนแต่ว่าต้องเป็นเด็กเด็กที่มีโรคประจำตัวนะลูกนะเข้าใจไหมฮะคือตอนนี้เราต้องเข้าใจว่าวัคซีนสำหรับเด็กจริงๆอ่ะยังไม่มีแต่ตอนนี้เขารับรองแล้วของไฟเซอร์ ก็คือสิบสองปีขึ้นไปนะฮะ อ้าวพี่จ๋า น้องน้องจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องสุรินทร์ให้พี่เขาไปนั่งไหนก่อนเชิญเชิญตรงนี้เลยครับ โอเคนะฮะถ้าไม่แน่ใจก็ปรึกษาเข้ามาเลยครับจะได้ดูว่าเป็นอยู่ในหลักเกณฑ์ไหมเข้าใจไหมครับถ้าอยู่ในหลักเกณฑ์ปั๊บเราก็พอมาถึงเราก็เรียกตัวปั๊บก็มาฉีดได้เลยเข้าใจไหมฮะเราสำรวจก่อนนะ คนท้องอายุครรภ์เกินสามเดือนนะฮะ อันที่สองเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเด็กโรคไตเชิญเลยฮะ ตอนนี้เองแล้วนี่อย่างที่เราเรียนนะครับแม้กระทั่งองค์การอนามัยโลกแม้กับใครในประเทศไทยนาทีนี้ยังไม่มีวัคซีนสำหรับเด็ก สิบสองถึงสิบแปด ปีนะครับนะฮะแต่วัคซีนไฟเซอร์เนี่ย ได้รับการรับรองแล้วว่าสามารถฉีดได้ สิบสองถึงสิบแปด แต่ต้องเป็นกลุ่มเด็กซึ่งมีโรคเรื้อรังเรานึกออกไหม เช่นโรคไตบวมเป็นโรคมะเร็ง กินยากดภูมิ เด็กอ้วนเกินร้อยโลอ่าโอเคนะง่ายๆนะเป็นโรคไตเป็นโรคตับเรื้อรังกลุ่มเหล่านี้จะพิจารณาฉีดวัคซีนให้ก่อน เนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงในเด็กเข้าใจไหมครับวันเองก็ลงชื่อมานะฮะ พอนั่นเสร็จเราก็จะเรียกมานะครับอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไว้อันที่สองคือคนท้องใช่ไหม แฟนของน้องลูกของน้องต้องอายุครรภ์เกินสามเดือนสิบสองสัปดาห์ ก็จะมาฉีดนะจริงๆแล้วเนี่ยนาทีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชิโนแวคชิโนฟาร์ม แอสตรานะฮะไฟเซอร์ฉีดได้หมดในคนท้อง นะครับแต่จะต้องอายุครรภ์เกิน สิบสองสัปดาห์นะฮะ อันนี้แล้วตรงนี้ก็สื่อไปนะครับ เด็กแล้วก็ คนท้องให้ลงชื่อไว้นะฮะ วัคซีนมาเราก็จะฉีดให้นะฮะซึ่งจำนวนส่วนเหล่านี้จะไม่เยอะนะจำนวนไม่เยอะนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงผู้สูงอายุครับของเราตอนนี้เนี่ยฉีดไป เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีส่วนของตำบล ไอเยเวงทานน้ำทิพย์กับยะรมนะฮะ ซึ่งเราก็ได้ลงไปฉีดด้วย ซึ่งส่วนเหล่านี้ก็อยากให้ประชาสัมพันธ์นะเพราะว่าบางทีมีความกลัวเรื่องของวัคซีนเยอะ แต่ทีนี้ก็เรียนให้ทุกท่านทราบนะ ถ้าเราไม่ฉีดลูกเราก็จะติด ถ้าเราไม่ฉีดมะเราก็จะติด ถ้าเราไม่ฉีดก็จะไหมฮะ ก็เปิดเมืองไม่ได้ ถ้าเราไม่ฉีดติดขึ้นมาปั๊บก็พวกนี้เราต้องเข้าใจนะครับ มีเคสมากก็ต้องเสียชีวิตครับ แพทย์เองก็เสียชีวิตไปเจ็ดคนแล้วครับตอนนี้ พยาบาลก็เสียชีวิตไปเจ็ดแปดคนแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องพวกนี้ เวลาถ้ามีอะไรเนี่ยก็พวกเราก็นั่นกันนะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ